สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ด2ตัวล่างแจกกันฟรีๆจาก2สูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งบวกหลักแสนบวกหน่วยล่าง2ครั้งและบวก5คงที่ค่ะ สูตรที่2ค่ะจะเป็นหลักพันบวกหลักแสน2ครั้งและบวก2คงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบอยากกันทุกงวดและเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น8บวก8บวก8บวก1บวก8บวก8และบวก5คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น46ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6นะคะส่วนที่2ค่ะจะได้เป็น7บวก1บวก1บวก2คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น11ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข1นะคะ และเลขเด็ด2ตัวล่างในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ61ค่ะ ก็เป็นเลขเด็ด2ตัวล่างในงวดที่ผ่านมาที่เข้าเต็มๆ61นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ด2ตัวล่างในงวดที่16ธันวาคม2567ค่ะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น6บวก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 1บวก1และบวก5คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น31ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข1นะคะสูตรที่2ค่ะจะได้เป็น9บวก6บวก6และบวก2คงที่ค่ะผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น23ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข3ค่ะและเลขเด็ด2ตัวล่างในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ13นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น31ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย